สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ Room Service News นะครับสี่ทุ่มสามสิบห้านาทีนะครับมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงบันเทิงไทยของเรานะครับรวมถึงทั้งเอเชียแล้วก็ทางต่างประเทศด้วย
ใช่แล้วครับวันนี้อยู่กับกล้าพัฒน์นะครับเช่นเคยเลยมีข่าวเผ็ดๆร้อนๆนะครับมาอัปเดตกันนะครับมีอะไรบ้างให้ติดตาม
ครับ ก็จะมีเรื่องราวของ Big Bang นะครับคอนเสิร์ตครับแต่ว่าเขายังไม่บอกคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
ข่าวเกาหลีในช่วงนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับไปติดตามกับพัฒน์ใน SEOULiNSIDE ครับ
มานะครับเราจะพูดถึงคอนเสิร์ตของ Big Bang นะครับที่ก็จะเป็นการฉลองครบรอบ สิบ ปีของพวกเขาในวงการนะครับแต่ว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้เขาบอกว่าปิดเป็นความลับครับ ก็เติบโตในวงการ เคป๊อปมาถึง สิบ ปีด้วยกันนะครับวง Big Bang ก็ได้กลายมาเป็นบอยแบนด์แถวหน้าของวงการบันเทิงเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับล่าสุดเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนๆที่ก็ให้ความรักและกำลังใจมาโดยตลอด Big Bang ได้ประกาศว่าพวกเขากำลังจะจัดแสดงโชว์นะครับแบบสุดเซอร์ไพรส์สำหรับแฟนๆเนี่ยเพื่อฉลองครบรอบ สิบ ปีครับ ในการแสดงโชว์ครั้งนี้ครับก็เก็บไว้เป็นความลับไม่บอกเลยว่าจะจัดขึ้นที่ไหนโดยรายละเอียดนะครับมีเพียงแค่ว่าจะจัดขึ้นในกรุงโซลเดือนนี้ครับ แม้ว่าการจัดคอนเสิร์ตนะครับจะลับสุดยอดแต่ว่าเชื่อว่าทางวงเนี่ยก็ได้เตรียมสำหรับคอนเสิร์ตนี้เอาไว้แล้วเพราะเร็วๆนี้ก็มีสมาชิกอาจจะต้องเข้ากรมทหารครับ โดยหลังจากที่ได้จัดคอนเสิร์ตแล้วนะครับ Big Bang ก็มีกำหนดจัดงานทัวร์แฟนมีตติ้งใน แปด เมืองในจีนตั้งแต่ สาม มิถุนายนจนถึง สาม กรกฎาคมแล้วก็ตามติดๆมาด้วยนะครับการแสดงคอนเสิร์ต สาม วันที่โอซาก้าที่ญี่ปุ่นครับ โดยการทัวร์ที่ประเทศจีนนั้นนะครับก็เป็นการเพิ่มเติมขึ้นในตารางการทำงานของพวกเขาหลังจากได้รับความนิยมมากเลยนะครับอย่างไม่คาดคิดจากการจัดทัวร์คอนเสิร์ต สองพันสิบหก Big Bang Made วี ไอ พี Tour ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งในครั้งนั้นมีแฟนคลับชาวจีนเข้ามาร่วมงานคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน คนส่วนการจัดงานในครั้งใหม่นี้นะครับก็จะเดินสายไปยังเมืองหลายเมืองเลยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเฉินหยางฟัวเฉินนะครับหนานหนิงชิงเต่าฮาบินต้าเหลียนนะครับแล้วก็ฉงชิ่งรวมถึงเฉิงตูด้วย อ่านะครับก็จะลับขนาดไหนผมว่าเดี๋ยวแฟนคลับก็ต้องมีการสืบรู้อย่างแน่นอนนะครับ